โกคู บาบูน เกเกอรี่ และเจ้าพิภพกำลังเดินทางบนเส้นทางอสรพิษ ท่านเจ้าพิภพบอกว่าปรมาจารย์แห่งโลกหน้าก็คือท่านเจ้าพิภพสูงสุด ท่านเจ้าพิภพสูงสุดก็คือคนที่อยู่เหนือกว่าเจ้าพิภพที่ประจำจักรวาลทิศเหนือ ใต้ ออก ตก ทั้งสี่ เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในโลกหน้า แล้วท่านก็ยังชื่นชอบในศิลปะการต่อสู้ด้วยนะ แถมที่ดาวเจ้าพิภพสูงสุดก็มีเหล่านักสู้เพื่อความยุติธรรมที่ได้รับร่างกายเป็นพิเศษเหมือนกับโกคู ฝึกซ้อมกันทั้งวันทั้งคืน สิ่งนี้ทำให้โกคูอยากจะเจอท่านเจ้าพิภพสูงสุดเร็วๆซะแล้ว แต่โกคูก็ไม่รู้ทางที่จะไปยังดาวเจ้าพิภพสูงสุด ท่านเจ้าพิภพจึงบอกทาง โกคูจึงอุ้มบาปูนกับเกเกอรี่แล้วมาจับหัวเจ้าพิภพใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปหาท่านเอ็นมาในทันที พวกเขาทักทายท่านเอ็นมาก่อนที่จะขอตัวลา บาบูนกับเกเกอรี่จะไม่ได้ไปด้วย เจ้าพิภพกับโกคูขึ้นเครื่องบินไป สภาพเครื่องบินก็บุโรทั่งแบบนี้แหละ ที่ดาวของท่านเจ้าพิภพสูงสุดมีนักสู้กำลังฝึกวิชาต่อสู้อยู่มากมาย แล้วทั้งสองก็เดินทางมาถึงตำหนักของท่านเจ้าพิภพสูงสุด เจ้าพิภพตะวันตกก็มาที่นี่ด้วย ทั้งสองทักทายกันด้วยความร้อนแรง เขามาพร้อมกับไปกูฮัง นักสู้จากจักรวาลทิศตะวันตก แล้วทั้งสองก็ทะเลาะกันว่านักสู้ของใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ท่านเจ้าพิภพสูงสุดจึงออกมาเบรกเกม เขาลงมาด้วยความร้อนแรงฝุ่นคลุ้งไปทั่ว เขาสั่งให้ไปกูฮังไปที่โลกมะยม หมายถึงยมโลก ตอนนี้กำลังเกิดเรื่องวุ่นๆอยู่ เมื่อเร็วๆนี้เจ้าคนที่ชื่อว่าเซลถูกเอมม่าส่งไปที่ยมโลก เจ้าเซลมันร่วมมือกับฟรีเซอร์อาละวาดไปทั่วเลย เมื่อได้รับคำสั่งไปกูฮังก็ไปทันที โกคูก็บินตามไปด้วย โกคูและไปกูฮังมาถึงโลกมะยม พบกับกอสและแมส โกคูมาที่นี่เพื่อจัดการเซล ที่โลกมะยมนี้เซลกองกำลังกีนิว ฟรีเซอร์ และราชาโคได้ทำร้ายโอนิสองคน เมื่อได้พบกับโกคู ฟรีเซอร์ก็สั่งให้กองกำลังกีนิวโจมตี เขาก็โยนโอนิไปให้ไปกูฮัง เพิ่มพลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าผมดำ จัดการกองกำลังกีนิวได้หมดทุกคน แล้วเซลก็พุ่งเข้ามาเป็นคู่ต่อสู้ให้โกคู แต่ไปกูฮังก็พุ่งเข้ามาโจมตีเซลก่อน จนเซลตกลงไปในบ่อเลือดอีกคน แล้วเขาก็มาจัดการสองพ่อลูกจนสลบไป จากนั้นก็หมุนตัวบนบ่อเลือดพัดเซลกับกองกำลังกีนิวออกไป แล้วทุกคนก็โดนจับเข้าคุกกันหมด ที่โลกหน้ามีปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งกว่าโกคูอยู่ ทำให้ในใจของโกคูนั้นเริ่มพองโตด้วยความหวัง แล้วตอนนี้ก็จบลง ภาพนี้วงแหวนของเจ้าพิภพหายไป